สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์ให้ไม่มีภาพพื้นหลังนะครับ วิดีโอนี้ก็ ถ่ายมาจากโทรศัพท์มือถือเนาะจะเป็นแนวตั้งถ้าใครอยากดูฉบับคลิปเต็มนี้ก็ กดตรงตัว i ด้านมุมขวานี้ได้เลย วิธีเช็คว่ามันจะมีพื้นหลังหรือเปล่าให้เรากดตรงรูปประแจ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ Transparency Grid นี่มันจะขึ้นเป็นแบบ เขาเรียกนะโป่งๆอ่ะนั่นแหละ อ่ะพอเรารู้ว่ามันไม่มีพื้นหลังแล้ว ให้เราทำการ mark วิดีโอว่าเราจะเอา ส่วนไหนในการ export ออกมานะครับ ให้กดตัว I แทนคำย่อคำว่า in นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหลังสุดของวิดีโอเนาะแล้วกด O out แล้วเราก็ลากให้มันพอดีกับคลิปเนาะ หลังจากนั้น เราก็มากดตรงไฟล์ export media ส่วนตรง format ให้เลือกเป็น QuickTime นะครับ ส่วน preset ให้เลือกเป็น GoPro Cineform RGB 12 bit Alpha at maximum bitrate depth นะครับ แล้วเราก็เลือกอย่างนี้ แล้วเราก็ติ๊ก ตรง นี้ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ แต่เราก็กดทำการ export นะครับ หลังจากนั้นไฟล์ที่เรา export มามันจะเป็น ไฟล์ MOV เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือผมได้ทำการ export เรียบร้อยแล้ว ผมได้ตั้งชื่อไฟล์เป็นมิสุเนาะเป็นชื่อหมาของผม อันนี้คือเวลา export ออกมาไฟล์จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เรากดเข้าไปมันก็จะกดดูไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถ ลากไฟล์เข้ามาในโปรแกรม Adobe Premiere Pro เพื่อทำการตัดคลิปได้เนาะเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหม ลากวางได้ปกติเลย แล้วก็ไม่มีพื้นหลังด้วย นี่ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。